สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ พิธาขอบคุณชาวพิษณุโลกพร้อมเปิดตัวหมออ๋อง ชิงประธานสภา ด้อมส้มแห่ต้อนรับ วัดพระศรีแทบแตก ยืนยันว่าจะเป็นนายกตามเจตจำนงของประชาชนให้สัญญาทำงานให้มากกว่าเดิม แก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง ขอให้ประชาชนรอดพ้นจากภัยพิบัติ คอหวยไม่พลาดสองเลขทะเบียนรถช่วงบ่ายวันนี้ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ประชาชนชาวพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงกว่า แปดร้อย คน เดินทางมารอรับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่วันนี้ได้เดินทางมาขอบคุณทุกคะแนนเสียงของชาวจังหวัดพิษณุโลก ที่มอบให้กับพรรคก้าวไกลทั้งสองเขตเลือกตั้ง โดยมีหมออ๋อง นายปฏิพัฒน์ สันติพาดา สสพิษณุโลกเขตหนึ่ง และนายสุปกรณ์ กิติยาธิคุณ สสพิษณุโลกเขตห้า ให้การต้อนรับ การเดินทางของนายพิธาในครั้งนี้มีด้อมส้มกว่า แปดร้อย คน ทั้งจากชาวพิษณุโลกเองและจังหวัดใกล้เคียงทุกเพศทุกวัยที่เดินทางมารอต้อนรับพร้อมส่งเสียงเชียร์ตั้งแต่รถของนายพิธาเลี้ยวเข้ามาถึงบริเวณหน้าวัด หลายคนจับจ้องไปที่ป้ายทะเบียนรถฮุนไดสีบรอนซ์เทา นข ห้าหนึ่งสองศูนย์ พิษณุโลก หวังนำไปเสี่ยงโชค จากนั้นนายพิธาได้ลงจากรถพร้อมโบกมือทักทาย ก่อนเดินเข้าพระวิหารหลวง พระพุทธชินราชเพื่อเข้าไปกราบสักการะท่ามกลางแฟนคลับจำนวนมากที่เข้าไปเพื่อถ่ายรูปลงโซเชียล สร้างความโกลาหลพอสมควร หลังจากเดินออกจากประตูด้านข้างเพื่อเข้าวิหารพระเจ้าเข้านิพพาน ชาวบ้านได้ถามว่าขอกราบขอพรหลวงพ่อพระพุทธชินราชในวันนี้ได้มาขอพรให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า นายพิธาตอบสั้นๆว่าขอให้หวยได้ออก สามเจ็ดหก ก่อน แล้วค่อยมาว่ากันอีกที แต่มาขอพรให้กับพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกให้อยู่ดี ให้อยู่ดีมีสุข น้ำไม่ท่วม น้ำไม่แล้ง และไม่มีแผ่นดินไหวอีก มัคคุเทศก์น้อยส่งภาษานำเที่ยว หลังจากนายพิธาสักการะขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีมัคคุเทศก์น้อยอายุ แปด ขวบ เข้ามาขอถ่ายรูปและอธิบายประวัติความเป็นมาเป็นภาษาอังกฤษกับนายพิธา โดยระหว่างนั้นนายพิธาก็ตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษ และมีการซักถามพุทธประวัติ ทำให้ช่วงนั้นหนูน้อยมัคคุเทศก์นิ่งเงียบไปสักพัก ทำให้นายพิธาต้องคอยกระซิบบอกเป็นภาษาอังกฤษ ก่อนที่สื่อมวลชนจะถามว่าให้คะแนนหนูน้อยนี้ในการอธิบายประวัติความเป็นมาเป็นภาษาอังกฤษกี่คะแนน นายพิธาตอบว่าให้ สิบเอ็ด เต็ม สิบ คะแนนก้าวไกลเพิ่ม แปดสิบแป ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนายพิธาให้สัมภาษณ์ถึงการลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกว่าเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่พรรคก้าวไกลหวังไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตของนายปฏิพัฒน์ ซึ่งหวังว่าจะรักษาเขตเดิมและเพิ่มเติมเขตใหม่ซึ่งพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกมีคะแนนเพิ่มขึ้น แปดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้จึงมาให้คำมั่นสัญญาว่าแม้จะไม่ได้สสเขต ก็จะทำงานให้มากกว่าเดิม แก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง ปัญหาแผ่นดินไหวที่เพิ่งเกิดขึ้น ดังนั้นเรื่องภัยพิบัติก็เป็นเรื่องที่เข้าใจดีว่าพี่น้องชาวพิษณุโลกประสบพบเจอมาอย่างไร ก็ไปแก้ปัญหาตรงนั้น นายพิธากล่าวว่าตนขอให้กำลังใจชาวพิษณุโลกที่ประสบภัยแผ่นดินไหว เท่าที่ตรวจสอบดูพบว่าระดับความรุนแรงมีเพียง สี่จุดห้า เมกนิจูด ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในรอบ หนึ่งร้อย ปี โดยต้องติดตามดูต่อไป เนื่องจากภัยพิบัติถือเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ได้รับผลกระทบหมออ๋องแคนดิเดตประธานสภา เมื่อถามว่าการเดินทางมาจังหวัดพิษณุโลกในวันนี้เป็นการยืนยันไหมว่าหมออ๋องจะได้เป็นประธานสภานายพิธาตอบว่าทางพรรคได้ยืนยันไปแล้วว่าหมออ๋องนายปฏิพัฒน์สันติพาดา สสพิษณุโลกเขตหนึ่งได้เป็นแคนดิเดตประธานสภาอยู่แล้ว ส่วนความชัดเจนกับพรรคเพื่อไทยมีหลายคนเป็นห่วงตอนนี้ดีขึ้นอยู่ระหว่างการเจรจาทุกอย่างเรียบร้อยดี รอวันที่จะประชุมพรรคร่วมในวันที่ สอง กรกฎาคมนี้ก็จะได้ชัดเจนมากขึ้นยืนยันว่าผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนให้ได้ ทุกอย่างต้องจบเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปเพราะสสได้รับรองแล้วพร้อมเปิดสภาในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะมีการเลือกประธานสภาในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ ช่วงหนึ่งระหว่างเดินเปลี่ยนโบสถ์เพื่อมาไหว้พระนายพิธาได้พูดด้วยว่าการมาวันนี้เป็นการมาของสองแคนดิเดตคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและแคนดิเดตประธานสภา หลังจากนายพิธาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเรียบร้อยแล้ว เขาได้ขึ้นรถเดินทางต่อไปขอบคุณประชาชนที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลก และเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาจะขึ้นแห่ขอบคุณประชาชนรอบเขตตัวเมืองพิษณุโลกไปตามถนนสิงหวัฒน์ ถนนเอกาทศรถและวงเวียนสถานีรถไฟ จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ขึ้นเวทีปราศัยที่ลานแอโรบิกสวนชมน่านจังหวัดพิษณุโลก ก่อนจะร่วมเซลฟี่บนเวทีและทำสัญลักษณ์รูปหัวใจ แล้วออกไปทำภารกิจส่วนตัว ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ